สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สายป่าหกสองครับ เอ วี แซด ครับ ขึ้นได้ไหม สองรอบแล้วนะ ถอนต่อ ลงไปไหม เอาไหมโอ้ ไม่ไหวครับ
น้ำไปท้ายแม่แต่ออกตัวผมเนี่ย
เขาสิเหยียบคอย มาได้ได้อันตรายอันตราย มันสิเหยียบคอย โอ้ ไม่ไหวครับ ถอนต่อลงไปไหมครับ โอ้ แล้วยำทางซื้อดอกแล้วยำทางซื้อ <laughs> แล้วยำทางซื้อ โอ้ครับ เออ เอกะสองสี่ มา มาดูกัน ใครจะอยู่ใครจะไปครับงานนี้ เอาจัดไป ซ้ายครับที่ซ้ายที่ซ้ายมา โอ้โหสามหกขึ้นมาไม่ได้ครับ เอาสามหก เมกาครับ ไหวไหม ไม่น่า มีปัญหาครับ ไปละ เมกาเอาสามหกมาใหม่ เอฟ วี แซด สามร้อยนะ ลืมไปไม่ใช่สามหก อุ้ยพอพอพอ โอ้ โอ้ ยังไงนี่ ยังไงยังไง อ่า โอ้ตั้งลำไหมครับ เอาออกนะเอาใส่อีกครับ มันเบาไป อ่า ใส่อีกเบาไป โอเค ไม่ได้แน่นอน ต่อไปครับ อืม เมื่อกี้น่าจะลองทาง หรือเปล่า ใส่ไหมครับ ลงไป ไปลงไปลงไป โอ้ ไหนไหมนะ เอามา นี่เมื่อกี้นี่ลองทางเฉยๆครับ มา แทกคันเร่งกัน อ่ะ อ่ะ ไม่น่ามีปัญหาครับ ไป ไป โอ้ น่าเห็นไหม เรียบร้อยครับ ไม่มีปัญหา ไป ไปสบาย เออ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับผม